คุณผู้ชมครับ ถ้าพูดถึงดราม่าที่ร้อนแรงที่สุดในโลก Formula 1 ตอนนี้คงหนีไม่พ้น Ferrari ที่เพิ่งผ่านพ้นการแข่งขัน Dutch Grand Prix 2025 ไปแบบเละเทะสุดๆ ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงทีมม้าลำพอง ที่ทั้ง Lewis Hamilton และ Charles Leclerc พุ่งออกจากการแข่งขันด้วยอุบัติเหตุสุดช็อก ทั้งคู่ DNF แบบดับเบิลคำถามคือ นี่คือหายนะครั้งใหญ่ หรือว่ามันกำลังซ่อนสัญญาณแห่งการฟื้นคืนชีพของ Ferrari เอาไว้ สนาม Zandvoort ประเทศเนเธอร์แลนด์ เต็มไปด้วยความดุดันตั้งแต่รอบแรก ๆ การแข่งถูกสะกดด้วยสายฝนปรอยๆ ที่เปลี่ยนทุกอย่างให้โหดหินขึ้นทันตา ในรอบที่ 23 โลกถึงกับหยุดหายใจเมื่อ Lewis Hamilton สูญเสียการควบคุมที่โค้ง turn 3 รถ Ferrari หมุนขวางไปชนกำแพง แรงกระแทกทำให้รถพังยับ และ Hamilton ต้องออกจากการแข่งขันทันที นี่คือการ DNF ครั้งแรกของเขา หลังย้ายมาจากมาซิเดสมาอยู่กับ Ferrari สัญญาณแห่งความโชคร้าย หรือว่าความผิดพลาดที่บอกอะไรบางอย่าง ยังไม่ทันหายช็อก ในนาทีที่สนามเริ่มเข้มข้น lap 53 เกิดเหตุการณ์ระทึกอีกครั้ง Charles Leclerc เบียดปะทะกับคิมมี่อันโตเนลลี่ ดาวรุ่งของเมซิเดสที่โค้งเดิม ผลลัพธ์คือเลอแคลร์รถพัง ต้องโบกมือลาการแข่งเช่นกัน ส่วนอันโตเนลลี่โดนปรับโทษเวลาเพิ่ม 10 นาที แต่ความเสียหายที่แท้จริงคือ Ferrari สูญเสียทั้งสองคันไปพร้อมกัน ถามหน่อยสิครับ เมื่อทีมอันดับตำนานอย่าง Ferrari ต้องเจอ Double DNF ในสนามสุดสำคัญแบบนี้ ความเชื่อมั่นของแฟน ๆ จะยังเหลืออยู่ไหม หรือว่ามันคือจุดแตกหักครั้งใหญ่ของยุคใหม่ ภาพที่เราเห็นคือ Ferrari พังเละแต่ถ้าเจาะลึกลงไปในข้อมูลการซ้อม practice sessions เราจะเห็นสิ่งประหลาดใจ Ferrari เริ่มต้นสุดห่วย ใน FP1 พวกเขาช้ากว่าแมคลาเรนถึง 1.7 วินาที อันดับย่ำแย่ถึงขั้นจมอยู่ที่ 14 และ 15 แต่นี่คือจุดพลิกเกมใน FP2 FP3 และ Qualifying ทั้ง Hamilton และ Leclerc กลับโชว์ฟอร์มที่ดีขึ้นเรื่อยๆ รถเริ่มจับสมดุลได้ Hamilton เองก็ยอมรับว่ารถคันนี้กำลังตอบสนองในแบบที่เขาเริ่มจะคุมได้แล้ว นี่มันคือสัญญาณแห่งการฟื้นคืนหรือเปล่า เฟร็ดวาเซอร์ บอสใหญ่ของทีมออกมาพูดตรงๆว่า แม้ผลการแข่งขันจะเละไม่เหลือชิ้นดี แต่สิ่งที่ Ferrari ทำได้จากวันซ้อมจนถึง Qualifying มันคือความคืบหน้าที่น่าจับตา ถามจริงเถอะครับ เราเคยเห็น Lewis Hamilton ที่ย้ายมา Ferrari โดยหวังจะสร้างตำนานบทใหม่ แต่วันนี้เขากลายเป็นนักขับที่ยังไม่เคยได้โพเดียมเลยแม้แต่ครั้งเดียวตั้งแต่ต้นฤดูกาล ไม่ว่าจะเป็นมอนซาซิลเวอร์สโตนหรือแม้แต่สนามบ้านใหม่อย่าง Zandvoort เขายังห่างไกลจากคำว่า ผู้ท้าทายแชมป์โลก Hamilton พูดหลังแข่งว่า อุบัติเหตุครั้งนี้มันไม่ใช่สไตล์ของผม เขาถูกจับได้ว่าประหลาดใจสุดๆ กับการสูญเสียการควบคุมรถ แต่คำถามคือ เมื่อคุณอยู่ใน Ferrari ที่ทั้งแฟนๆ และประวัติศาสตร์ทีมกดดันอยู่บนบ่า คุณจะยืนหยัดไหวแค่ไหน หรือว่า Hamilton กำลังเจอความจริงอันโหดร้ายว่า รถ Ferrari เวอร์ชันนี้ยังไม่พร้อมพาเขาไปสู่จุดสูงสุด ส่วนเลอแคลร์ก็ไม่ต่างกัน จากที่เคยเป็นความหวังของทีม ตอนนี้เขากลับเป็นภาพซ้ำซากของอุบัติเหตุ การชนและการพลาดแต้มสำคัญสำคัญ เกมที่ Zandvoort คืออีกหนึ่งตัวอย่าง เขาเบียดกับอันโตเนลลี่จนพังยับ แฟนๆ หลายคนเริ่มถามว่าเลอแคลร์ยังเป็นอนาคตของ Ferrari จริงหรือ หรือว่าเขากำลังจะถูกแทนที่ด้วยนักขับรุ่นใหม่ในอีกไม่ช้า และอย่าลืมครับว่า สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดคือ สนามถัดไปคือมอนซาสนามบ้านของ Ferrari คุณลองคิดภาพดูสิครับ แฟนๆ หลายหมื่นจะหลั่งไหลเข้ามาเชียร์ทีมรัก แต่ทีมกลับเพิ่งผ่าน double DNF ที่ Zandvoort ความกดดันจะหนักหน่วงขนาดไหน ถ้ามอนซาทีมยังพลาดอีก จะเหลืออะไรให้แฟนๆ จับต้อง ในขณะที่ Ferrari พังยับ ออสการ์ ปีแอสตรีของแมคลาเรนกลับสร้างประวัติศาสตร์ เขาคว้า pole คุมเกมตั้งแต่ต้นจนจบ และทำ Fastest Lap ได้อีกด้วย นี่คือ Grand Slam ของแท้ แมคลาเรนไม่เพียงแต่ชนะ แต่พวกเขากำลังขยับขึ้นเป็นทีมแถวหน้าอย่างแท้จริง และที่สำคัญ การที่ Ferrari ล้มเหลว ก็ยิ่งเปิดทางให้แมคลาเรนครองความยิ่งใหญ่แบบไร้คู่แข่ง คำถามถึงแฟนๆ ครับ คุณยังเชื่อมั่นใน Ferrari อยู่ไหม หรือว่าคุณเริ่มหมดหวังแล้ว คุณคิดว่า Hamilton จะคืนฟอร์มได้จริง หรือว่าเขากำลังเจอทางตัน เลอแคลร์ควรจะมองว่าเป็นอนาคตของ Ferrari หรือว่าถึงเวลาที่ Ferrari ต้องหาคนใหม่แล้ว Ferrari วันนี้คือทีมที่ยังไม่พร้อม แต่กำลังพยายามส่งสัญญาณว่า พวกเขาอาจกำลังหาทางกลับสู่เส้นทางแห่งความชัยชนะ แต่ในโลก F1 เวลาไม่เคยรอใคร คู่แข่งอย่างแมคลาเรน มาซิเดส และเรดบูลไม่ได้หยุดพัฒนาแม้แต่วินาทีเดียว คำถามคือ Ferrari จะตื่นทันหรือไม่ หรือว่าพวกเขาจะจมหายไปเป็นเพียงเงาของอดีต สรุปสั้นๆ สำหรับคนที่อยากได้ใจความ Dutch Grand Prix Ferrari พัง Hamilton และ Leclerc DNF ทั้งคู่ รถ Ferrari เริ่มพัฒนา แต่ยังไม่พอจะลุ้นแชมป์แมคลาเรนแกร่งเต็มสูบ PS3 Grand Slam มอนซาสนามถัดไปจะเป็นจุดพิสูจน์ว่าทีมม้าลำพองยังหายใจอยู่จริงหรือไม่ นี่คือเรื่องราวทั้งหมด Ferrari จะฟื้นหรือจะฝัง มารอดูไปพร้อมๆกันที่มอนซา